ของดีราคามิตรภาพ ของดีราคาแบ่งปัน อยู่ที่ปลายฟ้าฟาร์มครับพี่น้อง
ฝากบอกพี่น้องแหน่
บอกว่าจั่งใด
ตั้งแต่แม่ใหญ่ปลายฟ้าเก็บไข่มา แม่ใหญ่ปลายฟ้านอนบ่หลับจักคืน
เอ้า <laughs> เป็นหยังคือสินอนบ่หลับ
คิดนำ
คิดนำไข่ตั๊กแตน
นำไข่ คิดนำผู้สั่ง
ย้านมันได้น้อย
ย้านมันได้น้อย
ย้านบ่พอกับออเดอร์ที่สั่งเข้ามา
จ้า แต่ว่าได้อยู่เด้ แต่ว่าให้เพิ่นใจเย็นๆ นะ
ครับผม ครับ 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 ใจเย็นได้เลย
ค่ะ
ครับ เนาะพี่น้องเนาะ บ่โดนเนาะ จ้ะ เว้าง่ายๆ เนาะแม่เนาะ ก็บ่แม่นว่าโดนจนเกินไปเนาะ
จ้า
เพราะว่านี่ก็เริ่มทยอยเก็บ เริ่มทยอยส่งให้พี่ให้น้องแล้วครับผม หลายจังหวัดแล้วครับพี่น้องครับ เนาะ
จ้ะ
ครับ ตั๊กแตนน่ะหลายครับพี่น้อง
แต่ว่าพ่อ
ครับ
เพิ่นไข่บ่ทันล่ะ เขาเอิ้นหยัง ไข่บ่ทันพีก ไข่บ่ทันเต็มที่
บ่ทันดก
นะ
เออ ไข่บ่ทันดกเนาะค่ะแม่เนาะ ครับ บ่ทันไข่ทุกโต เว้าซะง่ายเนาะ
ค่ะ
ครับ บางโตก็โคมกันอยู่ บางโตก็จับคู่กันครับผม เขาก็ทยอยไข่
จ้ะ
ครับ ทั้งเฮาก็ทยอยเก็บ
ค่ะ
แล้วก็ทยอยส่งให้ลูกค้าเพราะฉะนั้นเด้อครับพี่น้องเอ๋ย
แม่น
ทุกผู้ทุกคนครับ ที่จองกันเข้ามาก็ให้อดใจรอครับพี่น้องเนาะ ของดีราคามิตรภาพ ของดีราคาแบ่งปัน อยู่ที่ปลายฟ้าฟาร์มครับพี่น้อง เฮาให้ความสำคัญเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะแม่เนาะ
จ้า
บ่ว่าท่านสิอยู่ภาคใด บ่ว่าท่านสิอยู่ไสเนาะ
ค่ะ
ครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลครับ ผู้มารับชม ผู้โทรมาครับผม ให้ความสำคัญหมดทุกคนเนาะเป็นไปตามคิวที่จอง
จ้า ค่ะ
เนาะครับแม่
จ้า
ครับ
ก็อยากฝากพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่ได้ไข่ไปแล้วอะ
ครับ
ถ้าพิมพ์เป็นก็รีวิวให้แหน่
โอ้
รีวิวเป็นบ่เนาะ อีพ่ออีแม่ข่อย
อ๋อ
ได้ไข่แล้ว ตรงปก บ่จกตา
โอ้ ประมาณจังซี่นะ ครับผม ครับ ครับ ได้ไข่แล้วเด้อไข่ก็งามๆ
จ้ะ
ไข่ก็สวยๆ
เต็มถาดเต็มกล่อง
อ๋อ เต็มกล่องครับพี่น้องเนาะ
จ้ะ
ครับผมครับ ถ้าผู้เพิ่นรีวิวเนาะ ค่ะ ครับผม รีวิวเป็นครับพี่น้อง ผู้เพิ่นพิมพ์
พิมพ์เป็น
พิมพ์เป็นเนาะครับพี่น้องเนาะ พิมพ์บ่เป็นก็บ่เป็นหยังครับผมครับ ถ้าพิมพ์เป็นก็พิมพ์มาให้ปลายฟ้าได้ชื่นใจแหน่ครับพี่น้องครับ ว่าเป็นจังใดการจัดส่ง ว่าเป็นจังใดการแพ็ค การเลี้ยงไข่ให้พี่ให้น้องเนาะ จ้ะ ถืกอกถืกใจหน่อยหลายส่ำใดหั้นนะครับพี่น้อง
แม่น
บอกพี่น้องทุกคน
ค่ะ
ไข่ปลายฟ้าฟาร์มของเฮาครับ สิมีแถมอยู่ประมาณ 30 ฝัก
พูดนะ
แถม 30 ฝักเด้อครับพี่น้อง ประมาณ 30 ฝักเท่ากับ 20 กรัมเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่ามื้อนั้นพ่อใหญ่ขมเหมานับเบิ่งครับผม ส่วนที่แถมครับพี่น้อง โอ้โถ บ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้องเด้อครับ
แม่
มื้อวานนี้มีลูกค้าจากกาญจนบุรี
ค่ะ
ครับ โทรมาถามเฮาว่าไข่ 1 ขีดได้ประมาณกี่ฝัก ผมซื้อมา 1,000 บาทจากจังหวัดอุบล ผมเขี่ยขุยมะพร้าวออกแล้ว ผมนับดูมันได้แค่ 20 ฝักว่างั้น
เออ
โอ
ปวดหัวใจแทน
้ยเป็นตาลิตนศาสตร์
ค่ะ
มันคือเฮ็ดให้ปวดหัวใจคักแท้ มันคืออยากหวังอยากร่ำอยากรวยคักแท้เนาะ
จ้ะ
มันคือบ่เอาใจเพิ่นใส่ใจโตแท้ มัน อื้อหือ พี่น้องเอ๋ยครับ สิ่งที่เขาเฮ็ดเนาะครับพี่น้องเนาะ ส่วนที่เฮาแถมยังหลายกว่านั้น
แม่
เนาะแม่เนาะ
โอ้ย ย้านแต่
โอ้ ลิตนครับ
พี่น้องบ่พอใจให้พ่อ
น้ำตาสิไหลครับผมสงสาร
หรือแม่นแถมหลายบ่ ไข่บ่พอเทื่อ
<laughs> เออ ก็บ่เป็นหยังดอกครับแม่ ตั๊กแตนเฮาก็หลายครับเขาก็ทยอยไข่อยู่ครับผม
แถมหลาย
ก็แถมทุกคนทุกคนครับผมครับ
ค่ะแถมแถม
ครับ นั่นล่ะ มาคิดถึงผู้ที่บ่สัตย์บ่ซื่อ
ค่ะ
ผู้ที่ค้าขายบ่ตรงไปตรงมาครับผม ผู้มักเอาเปรียบ ผู้ที่ขนาดเพิ่นเป็นลูกค้าเนาะ
เนาะ แม่นจ้ะ
เพิ่นอุดหนุน เพิ่นเอาเงินไปให้ครับแต่ว่าสิ่งที่ได้น่ะ
ค่ะ จ้ะ
มันบ่ตรงปกตรงใจ เอ้า โทรศัพท์มาอีกแล้วแม่
จ้า
จ้า จ้า จ้า
ค่ะ
เบิ่งแต่อยู่ยูทูบประจำจ้า
โอ้
<laughs>
ย ขอบพระคุณจ้ะแม่
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
ค่ะ
จ้า
กำลังเฮ็ดคลิปอยู่นี่ก็ได้
ภาคดีดี
แม่นบ่แม่
จากพ่อใหญ่เขาเมา
เออ พ่อใหญ่ข้าวเมา
<laughs>
แล้วยืนอยู่นี่แล้วแม่เอ้ย
กำลังเฮ็ดคลิปให้แม่เบิ่งอยู่อีกครับผมเนี่ยครับผม <laughs>
แม่อยากได้อันหญ้าน่ะนะ พันธุ์หญ้า
จ้า แม่ แม่อยากได้หญ้าหยังน้อจ้ะ
อันเนเปียท้ายเขื่อนน่ะนะจ้ะ
จ้า โอ้ย ได้เลยแม่ แม่อยากได้จักสอบจ้า สอบ 300ค่ะ
เอาสอบเดียว
ได้
สอบเดียวจ้า
ค่ะ
ได้การเลยครับแม่
เอาไปปลูกไว้เด้อแม่เด้อ
เดี๋ยวผมจะ
เหลือแต่ตั๊กแตนขีดหนึ่งอยู่นี่
โอ
โอ้้ค่ะเอาไปปลูกไว้ถ้าเสริมให้เพิ่นกินแม่
ยดีแล้ว
จ้ะ
จ้า
ครับ
คือว่ามันทนแล้งแม่นบ่จ้า
จ้ะ
แม่นแม่นครับแม่ เป็นหญ้าทนแล้งครับผม เป็นหญ้าทนแล้ง เจริญเติบโตได้ทุกฤดูครับผม ครับ
จ้า
เข้าท่าอยู่ทันกินครับแม่ หญ้าท้ายเขื่อนเนี่ยครับผม เฮาเลี้ยงตั๊กแตนครับผม หน้า บ่ว่าจะเป็นหน้าฝนหน้าหนาวครับผม
จ้า
มันใหญ่ไวครับแม่ครับผม ดีแล้วครับกระสอบหนึ่งได้หลายหลายเด้อครับแม่
จ้า
ผมยัดให้ครับผม ยัดให้เต็มครับ
อ๋อ ยัดให้แม่เลยเด้อ
ครับผม ท่อนน้อยท่อนใหญ่ก็ปลูก
เฮ็ดอันเท่าไหร่ก็จ้า เฮ็ด
300 บาทจ้า
300 บาทครับแม่บ่มีเก็บเพิ่มเด้อครับแม่เด้อครับ
จ้า
หาเทื่อพนักงานเขาเรียกเก็บเพิ่มแม่ก็อย่าให้เด้อให้โทรมาหาผมครับเพราะว่าผมให้เก็บแค่300ครับผม
จ้า จ้า เก็บเงินปลายทางนี่หมดจ้า
แม่นครับแม่เก็บปลายทางครับแม่แจ้งที่อยู่
จ้า เออแม่เอาสอบหนึ่ง
ครับ
เอาสอบหนึ่งนะจ้า
ครับครับผมแจ้งที่อยู่ปลายฟ้าได้เลยครับ
จ้าแม่
จ้า
ซื้อ จะได้จักมื้อละแม่ใกล้สิไข่ไป
ใกล้สิไข่แล้วล่ะ
อืม
อืมดีใจนำ
ใกล้สิไข่แล้ว
นี่ล่ะ
อืม
งูเหรอ
เขาจับเขาติดปีกเขาก็สิมีปัญหาเรื่องตายอยู่แม่ตายอยู่นิดนึง
เออตายอีหลี
ค่ะ จ้า
เออครับผมมันบ่แข็งแรงเนาะแม่เนาะมันบ่ค่อยถูกแดดครับผมเพราะว่า
เออมันแข็งแรงมันบ่มีแดด
ครับ
จ้า
เพราะว่ามันกินหญ้าบ่เก่งครับผมครับกะการเลี้ยงไปเนาะครับแม่เนาะหาเทื่อเฮาสามารถ เอามันออกไปตากแดดได้ อนาคตเนาะครับแม่เนาะหาเทื่อได้เฮ็ดกระซังเฮ็ดมุ้งอ
จ้า เออให้
ยู่หม้องเดิน
อนาคตแม่สิเอาออกแดด
ครับ
ค่ะ
ต่อไป
ครับผมครับดีแล้วครับแม่ดีแล้วพอมีเงินใช้เนาะครับแม่เนาะครับ
จ้า จ้า
ครับ
จ้า
จะว่าคือเว้าดีแท้ว่าซั่นดอกว่าดีแท้แม่เบิ่งประจำเบิ่ง
เออ เออ อืม
คู่มื้อเดี๋ยวนี้ก็เบิ่งแล้วก็มาเอาเบอร์โทรมาโทร
ครับ เอ อครับผมขอบคุณหลายๆที่แม่โทรมาครับผม
จ้า
จ้าจ้า
ดีใจหลายเด้ครับ
จ้า
ผมมีคนโทรมาหาปลายฟ้าเนี่ยเพิ่นดีใจหลาย
เออ ตอนนี้ก็เก็บไข่แม่เอ้ย
ผู้เจ้าขยันคักเนาะโอ้ยขยันทั้ง
โอ้ย
ครับ
ผัวทั้งเมีย
ครับย้อนทุกข์ย้อนยากเนาะครับแม่เนาะอยากลืมตาอ้าปากอยากยิ้มมีอยู่มีกินก็เลยขยันขันแข็งซอยกันล่ะครับแม่ครับ
อ่า ช่วยกันดีคักซั่นดอก
ครับผม
จ้า
<laughs>
จ้าโอเคเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
จ้าขอบพระคุณหลายๆจ้า
จ้าจ้าโอเคจ้า
จ้า
ครับสวัสดี
จ้า
สวัสดีค่ะ
ครับ
จ้าจ้า
อุ้ยเนาะขอบพระคุณหลายๆครับผมทุกคนที่โทรมาอุดหนุนเฮาเนาะโทรมาย่องโทรมาชมครับผมว่าขยันขันแข็งย้อนความทุกข์ความยากนี่แล้วพี่น้องเอ้ยครับผมบ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะบ่เฮ็ดก็บ่มีไผเฮ็ดให้เรื่องของเรื่องมันเนาะเงินสิจ้างแรงงานก็บ่มีเด้มันเป็นเกษตรพึ่งตนเองเนาะแม่เฮาก็เฮ็ดไป ซอยเหลือกันไปครับผม คนละไม้คนละมือครับผมผัว อีหยังก่อ
หึ ผัวทอเมียท่าพ่ายบ่
ผัวหยิบเมียกอผัวทอเมียพายครับ ผัวเป็นนาย ส่วนเมียเป็นแหล่งอันนั้นมันว่าบางคนแต่ว่าของเฮานี่ ให้สิทธิ์เสมอกันเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผมเคาร
ซอยกัน
พการตัดสินใจเคารพ กันด้วยเหตุและผลเนาะ
จ้า
เฮาสิบ่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ย้อนเรื่องที่บ่มีเหตุผลครับผมครับ ชีวิตครอบครัวสองผัวเมียกะจังซี่ล่ะครับพี่น้องถ้าคนเฮาอยู่กันด้วยเหตุผลมีความซื่อสัตย์ต่อกันมันก็มีความสุขมันก็มีรอยยิ้มให้กันเนาะ
ค่ะ
ครับ โอ้ยลิตนไอ้ที่ว่าลูกค้าโทรมาจากกาญจนบุรีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ จะแม่นเป็นตาลิตนเพิ่นว่าได้แค่20ฟักว่างั้นว่าครับสั่งมาขีดหนึ่ง
ขุดหา
สั่งมาขีดหนึ่งจ่ายเงินไป 1,100 เนาะแม่เนาะรวมค่าส่ง
จ้ะ
ครับ
ขุดหาก็เห็นแต่ขุยบักพร้าว
เออมีแต่ปุ๋ยบักพร้าว
เลยบอกโอ้เสียดายเดี๋ยวรอบหน้าผมจะสั่งกับพี่
ครับ ครับ ฟาร์มนั่นเป็นฟาร์มของครูว่างั้นว่า
อุ้ย พอบ่เออ
ครับ ก็เว้าอยู่กับเป็นฟาร์มของครูเฮาบ่ได้เอ่ยนามเด้ว่าเป็นครูใด
อยากว่า
ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วให้ระมัดระวังเด้อครับพี่น้องเด้อครับพ่อก็รู้อยู่ว่ามัน สิ่งที่เว้าออกไปถ้าสร้างความ เสื่อมเสียให้กับคนอื่นมันก็ ผิดกฎหมายเขาอาจจะฟ้องร้องเราได้อะไรพ่อก็ว่าเป็นครูแต่ไม่เอ่ยนามอันนี้บ่ผิดกฎหมายก็อยากให้พี่น้องระมัดระวังเด้อครับพี่น้องเด้อครับผมคือว่าให้มั่นใจอีหลีครับผมให้เห็นเป็นตัวเป็นตนครับผมเห็นว่าเขามีฟาร์มอีหลีเห็นเขาเลี้ยงตั๊กแตนอีหลีครับผมกะจังอุดหนุนครับพี่น้อง เพราะว่าบางคนน่ะเป็นเพจขายไหมแม่
จ้ะแม่นแม่นค่ะ
บ่มีฟาร์มครับผมสวมรอยก็ได้สวมรอยเกษตรกร
เออ โอ้ยพ่อเอ้ย แม่จะเว้าให้ฟังเพจเนี่ยเอารูปไผมาใส่ก็ได้เอารูปสวยหรูคลิปจุใส่ก็ได้มาใส่สวยหรูแต่
ครับ ครับ
หาตัวตนยากค่ะเพจ จ้ะ
ครับนี่แหละครับช่องทางของพวกที่หากินบ่สุจริตเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันฉวยโอกาสมันหาช่องทางแบบนี้ครับผมซึ่งต่างกันจากที่
ค่ะ
ของคนอื่นเนาะ
ค่ะ
จังของเฮาของคนอื่นที่มีฟาร์มมีการเลี้ยงจริงๆมีการถ่ายทำคลิปให้พี่น้องเบิงอันนี้โอ้ยสบายใจได้เลยครับพี่น้องบ่มีการต้มของการตั๋วครับผม
ค่ะ พี่น้องผู้ใดมาเยี่ยมก็โอ้ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ
มื้อวานพูนพี่น้อง ทางจังหวัดร้อยเอ็ดมา
ค่ะ
ไม้หักกันแพงกันพี่น้องเอ้ยจนได้เป็นพี่เป็นน้องกัน
เออ ค่ะ
ครับ เอื้อยอิหยังก่อนแม่
พี่เครือวัน
เอื้อยเครือวันครับผมมากับเอื้อยเพิ่นอ้ายเพิ่น 3คนครับผมเศรษฐีนี่เมืองร้อยเอ็ดครับผมผลิตเตา
เพิ่นขายเต่าเด้พ่อ โอ้ ค่ะ ปูน
ก่อไฟนี่ไหมครับพี่น้องเตาดังท่านดังฟืนนี่ไหมครับส่งขายทั่วประเทศครับผมเพิ่นมาชมกิจการครับมาตามหาพ่อใหญ่ข้าวเม่ากับแม่ใหญ่ปลายฟ้าว่าเป็นหน้าตาผู้จังใดเพิ่นว่า
โอ้ เออ
อ้ายมาหาจนเห็นจนได้เป็นพี่เป็นน้องกันครับผมเคารพนับถือกันครับผมเหมือน ญาติพี่น้องครับผม เนาะโอ
จ้าก็ขอบ้พระคุณพี่ทั้งสาม
ยครับผมจนได้เอิ้นเพิ่นว่าเอื้อยครับผมครับ
จ้า
ออกพรรษานี่เพิ่นก็สิทำบุญกฐินใหญ่อุทิศส่วนกุศลไปให้พ่อแม่
ค่ะ
ของเพิ่นเนาะครับเพิ่นก็เชิญเฮาไปร่วมทำบุญไปกับไปแน่นอนแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า โอ้ เกียรติแน่นอนค่ะเป็นเกียรติหลายเอื้อยเอ้ย
ครับผมไปทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเกิดชาติหน้าชาติใดครับผมก็ให้ได้พบได้พ้อกันอีกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับโอ้ยเพิ่นเป็นคนดีครับผมเฮาก็สิดีด้วยตัวเพิ่นจังมาหาเฮาเนาะแม่
จังหวะ <laughs>
เออ <laughs> เออ
โอ้ประทับใจค่ะ
ครับครับครับขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องทุกๆคนครับผม
จ้ะ จ้ะต้อนรับก็เป็นไปตามวิถีเนาะก็ต้อนรับตาม
ครับ
วิถี
ครับครับผมแบบบ่ได้ตั้งหลักแบบบ่ได้ตั้งท่าครับผมแต่เพิ่นก็
จ้าบ่ได้ตั้งหลัก <laughs> ค่ะ
ประทับใจอยู่เนาะเพราะว่ามันเป็นกันเองแหมครับ <laughs>
ค่ะ ค่ะ แม่ นก็ยินดีต้อนรับทุกคนเด้อผู้ใดผ่านไปผ่านมาแต่ว่าขอ
อืม ครับ
อันอย่าฝนตกเด้อมื้อใดฝนตกอย่ามาหาเด้
อืมครับ
อ มันสิได้ขี่แรลลี่ <laughs> ทางแรลลี่ขนาดพี่น้องเอ้ย
เออๆๆๆครับ ครับ ทางเข้าสวนบ่ดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับบอกพี่น้องป้องปายครับผมผู้เคยมาแล้วก็สิรู้เนาะครับเนาะเพราะว่าบ้านเฮามันเป็นบ้านสวนครับพี่น้องบ่มีทางสาธารณะเข้ามาครับผมมันก็หน้าฝนครับผมรู้สึกว่าสิลำบากแหน่จักหน่อยผู้ใดครับรถเก๋งโหลดเตี้ยครับผมเข้ามาบ่ได้เด้อครับพี่น้องเด้อเฮาก็สิอาศัยเอารถของเฮาทยอยถอยมาเนาะแม่เนาะ
บ้านสวน ค่ะลำบากนิดนึง ถอยมากค่ะ
ครับผมถอยเข้ามาครับพี่น้องรถเก๋งโหลดเตี้ยเข้ามาบ่ได้เด้อครับพี่น้องเด้อรถปิกอัพคือกันถ้าโหลดเตี้ยเข้ามาบ่ได้เลยครับพี่น้อง
ม่วน ค่ะ ค่ะ เกรงใจเนาะพ่อเนาะเกรงใจเพิ่น
แม่นยัน
ผู้ลางคนเพิ่นก็แพงรถอืม
ครับครับครับ
ค่ะ
มันก็เข้ามาบ่ได้เพราะว่าเข้ามามันสิเกิดความเสียหายเนาะ
จ้ะ ค่ะ
ครับอย่างสเกิร์ตรถเพิ่นจะขูดจะหยังอะนะ
แต่ว่า เนี่ยหลังฝนนี่ละก็สิเฮ็ดแบบอย่างงามล่ะค่ะพี่น้อง
อืมอดเอา
อดเอาเบิดฝนก่อน <laughs> ค่ะ
ครับ <laughs> อดเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับแต่มาตอนนี้ก็มาได้อยู่ดอกครับผมถ้า
จ้า
เฮาก็สิอาศัยรถของเฮาถอยเข้ามาครับผมครับให้พี่น้องจอดไว้อยู่พู้นล่ะครับหม้องปลอดภัยหม้องหน้าวัดพู้นล่ะครับผมเข้าไปจอดในวัดครับ
ค่ะ ค่ะ แม่น
แล้วก็จังรับพี่น้องเข้ามาอุ้ยไข่มื้อนี้แหมเป็นตาดีใจเนาะ
ค่ะ ฮะ ไป อู้ผู้สาวแม่
เพิ่นน่ะแม่
ได้แล้ว
ป๊า
2 โล
ดดีใจโอ
เดี๋ยวสิ้
ดีใจนำพี่นำน้องครับผม
ย้ายคอกเลยสิไปเก็บอีกคอกนะ
อืม
มาพอดึงไว้
ครับ
เดี๋ยวนะ แบบว่าก็ happy อยู่มื้อนี้ก็สิทยอยส่งล็อตที่สองเด้อค่ะพี่น้อง
อื
อดใจรอเด
มค้รับผม
อก็สิทยอยส่งล็อตที่สองแล้วค่ะ
ล็อตที่สองเนาะครับผมโอ้สุดยอดเลย
คือการนัดมันก็เป็นแบบ ประมาณการเนาะ
ครับ
คือแบบว่ามันบ่เป๊ะตามเฮาอันนี้ปานใดล่ะค่ะอาจจะมี
อืมๆ
late ส่วนมากจะ late ค่ะ
อืมครับผม
late แต่ว่ามื้อนี้พันหลังหนาอยู่อย่าทายใกล้หลายอยากอาย
<laughs> เป็นไปตามสถานการณ์เนาะแม่เนาะครับผม
ค่ะคือก็เลยว่าต้องขอความเห็นใจนิดนึง
ครับ
พยายามที่จะให้ทุกคนที่จองไว้ บ่แม่นรับจองสุ่มสี่สุ่มห้า
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าของมันมี แต่มันอาศัยระยะเวลานิดนึง จนยายปลายฟ้านอนบ่หลับ
คิดนำพี่น้อง
คิดนำผู้เพิ่นอยากเลี้ยง
ครับ ครับ
ผู้อยากเลี้ยงเพิ่นก็ถ้าซื้อมุ้งไว้แล้ว มื้อใดสิส่งมาโอ้
ครับ
แม่เอ้ย อยากไปบีบตูดตั๊กแตน
เออ
ไข่
ครับ ครับ
ค่ะ เนาะ
ผู้รอก็สิว่าช้า ผู้ถ่าก็สิว่าเซ็งเนาะเพราะว่ามันหลายมื้อหลายคืนมาครับผม
แม่น
แต่เฮาก็บ่เคยนิ่งดูดายเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ ใส่ใจครับผม พยายามจัดส่งให้พี่น้องป้องปายเบิดทุกคนครับผม อดใจรอ ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะ
ค่ะ
ครับ อยากให้พี่น้องใส่ใจเรื่องหญ้า
ค่ะ
อาหารของตั๊กแตนเนี่ยครับผม ถ้าผู้ใดมีแล้วเนี่ย ดีใจนำ
ค่ะ
ผู้ใดบ่ทันมี อยากให้มีสาก่อน ตั๊กแตน ไข่ตั๊กแตนเนี่ย อีกบ่โดนมันก็สิได้อยู่แล้วครับผม แต่ว่าอยากให้มีหญ้า สำคัญแท้ๆ เนาะ
จ้ะ
พวกเลี้ยงตั๊กแตนนี่เว้าเป็นเสียงเดียวกัน อุ้ย ตั๊กแตนกินเก่ง ว่างั้นว่า อุ้ย หาหญ้ายาก อย่างงั้นอย่างงี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ พี่น้องผู้ที่สิเลี้ยงตั๊กแตนเพื่อเป็นอาชีพที่สร้างรายได้หลัก พี่น้องต้องหาแหล่งปลูกหญ้าไว้เด้อครับ พี่น้องเด้อ
ค่ะ
ไปแม่ ไปคอกใดอีกครับผม
นี่ๆๆ
โอเคครับ
นี่อยู่สุดนอนเด้อค่ะพี่น้อง